Bass in your face.
สวัสดีครับวันนี้พบช่อง Man See Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับแมนจะพามาชมเจ้าตัว Wildtrak ขับ 2 นะครับผมสีดำตัวนี้เลยก็ตัว Next Generation Wildtrak ตัวนี้ชุดแต่งเป็นยังไงบ้างโปรโมชั่นเป็นยังไง ก่อนจะรับชมรับฟังนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อติดตามชมคลิปดีๆอย่างนี้นะครับก็เรามาเริ่มกันเลยตัวนี้นะครับเป็นตัว Wildtrak 4x2 ราคาอยู่ที่ 1,064,000 บาทนะครับก็ คันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามาก็คือตัวสกู๊ปด้านหน้าครับที่ฝากระโปรง เป็นรูปม้าอย่างนี้นะครับแล้วก็ สีดำเงาตัดกับดำด้านอย่างนี้ เป็นการตกแต่งที่ลงตัวมากๆครับตัวนี้ และด้านหน้านะครับตัวกระจัง อันนี้จะได้แรงบันดาลใจมาจากกระจังหน้า Raptor นะครับผม FORD แล้วก็มีไฟ3จุดด้านบนนะครับผมตัวนี้มีการตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะ และตัวคิ้ว ตัวนี่ครอบไฟของเรา ก็จะมีครอบมาให้นะครับตัวนี้พร้อมกับไฟของเขาเป็นไฟตัว C นะครับพร้อมกับ Daylight วิ่งอย่างนี้เลย ดีมากๆและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นด้านหน้ามีการตกแต่งกันชนด้านหน้านะครับ เป็นกันชนของ Y ชุด Y นะครับผมนี่ก็จะมีสัญลักษณ์อย่างนี้เลยครับ นี่เขาทำมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นะครับถ้าชุด Y ของแท้มันก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็จะมีใบรับประกันมาให้ก็ใบรับประกันเป็นยังไงเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู และส่วน ด้านข้างนะครับ นี่ ด้านข้างตัวนี้ก็จะมีตัวคิ้วล้อมาให้ครับนี่รับกับตัวกันชนด้านหน้านะ เห็นไหม นี่เขารับกันเลยนะมันเป็นเซตงานเดียวกันเลย นี่แล้วก็เขียนว่า Y ตรงนี้แม็กยางของเขานะครับเป็นซีรีส์ขอบ18แม็กแข็งแรงดิสเบรก4ล้อ เป็นของ Goodyear นะครับตัวนี้ 255/65 นะ R18 มีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วครับเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยว นี่180แรงม้านะคันนี้ นี่ ตัวกระจกด้านข้างเขามีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ พับแบบออโต้นะครับเวลาเรากดล็อกเขาก็จะพับให้เข้าไปอัตโนมัติเลยคันนี้ และสติกเกอร์ด้านข้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นลายกระทิงเขียนว่า Ford นะฮะถ้าใครชอบแบบไหนสามารถส่งลายมาให้เราเลือกได้หรือ คุณลูกค้าเป็นคนออกแบบมาให้ผมทำลายอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นบริษัทเป็นอะไรอย่างเงี้ยมีหมดครับอันนี้และ ตัวระบบตัวนี้เป็นระบบ keyless ครับผมเราสามารถกดล็อกตรงนี้เพื่อเป็นการ ล็อกรถหรือเอามือสอดนะครับเพื่อเป็นการคลายล็อกรถ โดยมีเงื่อนไขที่กุญแจต้องอยู่ห้ามเกินระยะ1เมตรเท่านั้นเอง นี่ ภายในของ Wildtrak นะครับ ด้านข้างเลยเขาจะ หุ้มหนังเดินด้ายด้วยสีส้มนะแล้วก็จะมีนี่เลย ไฟ นี่ ตอบก่อน แล้วก็มีนี่นะเป็นไฟนะครับ ambient light มาให้นะก็อันนี้เราเปิดประตูไว้แล้วมันก็เลยไม่มีขึ้นนะครับเป็นไฟสีฟ้าอ่อนๆนะแล้วก็จะเป็นนี่เลย ที่เปิดประตูแบบใหม่พร้อมกับกระจกออโต้สีบานนะครับด้านหน้า นี่ภายในครับผม นี่เลย จะมีนี่เลย Wildtrak คอนโซลด้านหน้านะครับบุมาอย่างดี มีเกะใส่ของมีที่ใส่แก้วซ้ายขวาครับไม่ให้เรียบร้อยแล้ว นี่ที่ชาร์จ wireless charger ก็มีมาให้นะครับรองรับกับโทรศัพท์ทุกรุ่นที่มีตัว wireless นะครับหน้าจอตัวนี้นี่ หน้าจอตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอแบบ touch screen ขนาด10 นิ้วนะครับตัวนี้ก็สามารถกดเลือกได้เมนูว่าจะปรับลดแอร์ปรับเพิ่มความเย็นแอร์องศาหรือกระทั่งเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ Apple CarPlay Android Auto FM วิทยุมีให้หมดครับอันนี้ก็สามารถแสดง Google Map ได้ที่หน้าจอเลยครับหน้าจอเขาเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับหน้าจอหน้าปัดคนขับ อันนี้ ก็จะมีประมาณนี้ครับภายในพวงมาลัยครับผม ปรับได้4ระดับนะ นี่หัวเกียร์นะครับเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วด้วย นี่เบาะไฟฟ้านะครับเบาะอันนี้ นี่เบาะไฟฟ้า ปรับได้6ทิศทางครับเดินหน้าถอยหลัง ขึ้น ลง เอ็นหน้าเอ็นหลังแล้วก็จะมีตัวดันหลังมาให้ด้วยนะครับตัวนี้เบาะเขานุ่มมากครับผิวสัมผัสเขาเป็นหนังนะ เป็นเบาะหนัง แล้วก็จะมีด้าย สีส้มนะครับสัญลักษณ์ Wildtrak มาให้ นี่ดีมากๆครับนุ่มวัสดุดีครับ ด้านหลังครับ ห้องโดยสาร นี่ ตัวนี้นะครับผมมีแอร์หลังมาให้แล้วด้วยตรงคอนโซลกลางตัวนี้นะครับเป็นกระบะเจ้าเดียวเลยที่มีแอร์หลังมาให้นะครับ โอเคห้องโดยสาร ข้างหลังนะครับกว้างเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู ด้วยเมื่อกี้นี้ผมเอนเบาะตัวนี้เยอะนี่ตอนขึ้นนะเราก็จะมีที่จับอย่างนี้มาให้ด้วยสำหรับผู้สูงอายุหรือ ที่ต้องการโหนขึ้นอย่างเงี้ยครับเนี่ยมีที่จับมาให้ กว้างนะครับอันนี้เราเอนหลังมาเยอะจากเบาะเมื่อกี้นี้ ด้านบนนะครับมีราวหลังคาใช้งานได้นะครับได้จริงเลยตัวนี้ ก็สามารถใส่แหลกหลังคาหรือ บรรทุกของได้ คิ้วล้อมีคิ้วกันสาดติดมาให้แล้วนะฮะ บันไดข้างมีการตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้ ก็สามารถรองรับน้ำหนักได้101 ถึง 150 กิโลกรัม นี่คิ้วล้อด้านหลังนะก็เป็นอย่างนี้เลย นี่แถมกับ ตัว ขึ้นท้ายนะครับตัวนี้มีตัวขึ้นท้ายมาให้ด้านข้างด้วย และสัญลักษณ์ของเขานะครับของ Wildtrak พลาดไม่ได้เลยคือ Roll Bar Sport นะครับ Roll Bar Sport ตัวเนี้ย นี่ มันไม่ได้สปอร์ตอย่างเดียวนะมันใช้งานได้จริงด้วยก็คือเราสามารถ ใช้ผูกของตรงนี้ได้หรือ ในการออกแบบอะครับเขาดีไซน์มาแล้วว่าการลู่ลมแรงลมอะครับ มันจะไม่โดนด้านหลังเยอะ เรามาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้าย ตัวนี้ครับผมเป็นไฟ LED ครึ่งหนึ่ง เซ็นเซอร์นะครับมีให้หมดเลยรอบคัน แล้วก็จะมีนี่เลย กล้องมองหลังเวลาเราถอยหลังพร้อมเซ็นเซอร์ทำงานไม่ต้องกลัวเลยครับระบบความปลอดภัยเขามี safety ให้เต็มที่ครับคันนี้ก็จะมีนี่เว้าคำว่า Ranger ด้านหลังนะครับสัญลักษณ์ Wildtrak ก็จะมีตรงนี้เลยสีดำ คันนี้นะครับ มีตัวฝาท้ายผ่อนแรงมาให้ด้วย เป็น Easy Lift นะครับผมนี่ ดีมากๆผู้หญิงผู้ชายใช้ได้เลย มันไม่ต้องใช้แรงเยอะและด้านท้ายกระบะเขามีตัวนี้ด้วยครับ ปลั๊กไฟครับผมปลั๊กไฟบ้านหรือ power outlet นะครับที่เราสามารถแปลงเป็นไฟได้ ดีมากๆคันนี้มาครบครับออกแคมป์นี่ไม่ต้องกลัวเลย ก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านหน้าเลย เป็นกดหยุดใช่ปะ ก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Wildtrak 4x2 ชุดแต่ง Wild พร้อมกระจังหน้าดุๆแบบนี้นะครับก็ถ้าใครชอบชุดแต่งโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้หรือส่วนลดก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 084-249-6926 นะครับผมก็โทรมาปรึกษาแมนได้ทุกเรื่องครับผมยกเว้นเรื่องตังค์นะครับผม <laughs> สำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ